สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านเขาตะแบก ยินดีต้อนรับคณะกรรมการในการประเมิน เพื่อยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว ประจำปีการศึกษา 2565 โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดทำโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เพื่อศึกษาพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และเพื่อสนองพระราชประสงค์ในการช่วยกันสร้างคนดีให้บ้านเมือง ซึ่งโรงเรียนบ้านเขาตะแบกได้ขอเข้ารับการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว ประจำปีการศึกษา 2565 จะมีการดำเนินงานอย่างไรบ้างนั้น ขอเชิญคณะกรรมการทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ โรงเรียนบ้านเขาตะแบก ตั้งอยู่เลขที่ 311/12 ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 เปิดทำการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานโดยนายมาโนช วงศ์ชอุ่ม ผู้อำนวยการสถานศึกษา ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านเขาตะแบก มีจำนวนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 13 คน และมีจำนวนนักเรียน 182 คน 6 ห้องเรียนค่ะ ครูแกนนำในการขับเคลื่อนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้แก่นายสุภกรสว่างวงศ์ พร้อมด้วยคณะครูโรงเรียนบ้านเขาตะแบก โรงเรียนบ้านเขาตะแบก มีการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตามเกณฑ์ระดับ 3 ดาว จำนวน 4 ด้าน ต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านเขาตะแบก จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม สะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการจัดสถานที่ในการจัดกิจกรรม ส่งเสริมปลูกฝัง ด้านคุณธรรม เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการปลูกฝังคุณธรรมของนักเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินผลและสรุปผลรายงานผล การพัฒนาโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม นำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ทั้งนี้ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง รวมถึงมีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียน รวมถึงสร้างเครือข่ายทั้งองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน พร้อมทั้งได้รับรางวัลคุณธรรม ทั้งภายในและภายนอก ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นายมาโนช วงศ์ชอุ่ม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาตะแบก มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยได้ขับเคลื่อนการบริหารงาน กำกับติดตามโครงการและการประเมินผลการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมบ้านเขาตะแบกโมเดล มีกระบวนการนิเทศ กำกับ ติดตามการดำเนินงาน พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือ แนวปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตลอดจนได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านเขาตะแบกทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนการสอน โดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผล และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างครูภายในโรงเรียน กับครูโรงเรียนอื่น รวมทั้งกับหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีความประพฤติ ปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับ หรือยกย่องจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านเขาตะแบกทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้ของโครงงานคุณธรรม ที่นักเรียนได้เข้าร่วม อันเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆได้ อาทิ เอกสารแผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์ เป็นต้น นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน ทั้งนี้ นักเรียนเป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความพอเพียง ซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ในการจัดตั้งชุมนุม ชมรมตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผลและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน และระหว่างโรงเรียน ตลอดจนชุมชน ทั้งนี้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านเขาตะแบก มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ พร้อมเป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรมนำความรู้ ตลอดจนเสริมสร้างนักเรียนและบุคลากร และชุมชนให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดีของประเทศชาติต่อไป ข้าราชการครูคือข้าแห่งแผ่นดิน ต้องมีความรับผิดชอบ มุ่งพัฒนานักเรียนให้อ่านออกเขียนได้ มีความซื่อสัตย์สุจริต และเสียสละต่อส่วนรวม โดยครูเป็นแม่พิมพ์ในการเป็นคนดีของสังคม อุดมด้วยเมตตาธรรม มีความเข้มแข็งทางจริยธรรม ส่องสว่างสร้างโอกาสทางการศึกษา ที่มีคุณภาพอย่างภาคภูมิใจ สวัสดีค่ะ